สรุปดันนักฆ่ารอบที่ สาม อัดแล้วปะวะ ดันนักฆ่านะครับ เป็นดันที่จะอัปเดตทุกสัปดาห์เนาะของกิจกรรม Assassin's Creed ว่าแล้วก็ขอเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ Active อยู่นะครับ เออ ใครชื่นชอบ Assassin's Creed นะ ตอนนี้มี Collaboration อยู่ อ่าไอกิจกรรมของคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะนี่ฮะอีเวนต์ Assassin's Creed เต็มเลย แล้วก็สามารถเปิดกาชาหาตัวพวก Altair พวก เอ ซี โอ อะไรได้ด้วยนะฮะ นี่เต็มเลยหนุ่ยเห็นไหม นะหน้าตาดีนะครับเออโอเคกลับเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า Assassin's Creed รอบนี้นะครับค่อนข้างง่ายครับ ใครที่เล่นไม่ผ่านในรอบที่แล้วก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะ ผมว่ารอบนี้คุณอาจจะผ่านได้ ด้วยว่า dungeon รอบนี้เนี่ยของบรรณาการหรือว่าไอ้พวกเสริมอัพผมจะขอเรียกว่ามันเป็นการ์ด buff ตัวละครละกันเออเวลาเราเล่นผ่านด่านมาเรื่อยๆนะมันจะมีให้เราเลือกเรื่อยๆเลยครับ แล้วมันก็จะ stack stack เรื่อยๆแบบเนี้ยแล้วรอบนี้คือค่อนข้างโอเคมากๆเลย มี crit damage มี Attack เปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage ให้เราเยอะแยะมากมายดูสิ ผมมี crit damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือสุดมาก มีเพิ่มแม่นยำ Attack Speed ก็ว่ากันไปนะครับ crit rate crit dam คือเป็นค่าที่ดีทุกค่าเลย ที่ผมรู้สึกว่ามัน โอ พี มากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอเนี่ยก็แนะนำให้หยิบมา ก็คือการดูดเลือดครับ อันนี้แม้จะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีม่วงหรือสีส้มเนี่ยมันก็จะสูงกว่านี้อีก เออแต่ผมว่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เห็นผลมากๆแล้ว แล้วก็ที่ โอ พี สุดๆเลยนะครับ คือนาฬิกาทรายทองคำอันนี้ครับ เวลา cooldown skill สูงสุดของพรรคพวกทุกตัวจะลดลงหนึ่ง turn มันทำให้เล่นง่ายขึ้นมากๆเลยครับ เกมนี้วน cooldown แบบเรื่อยๆ ได้ใช้ ulti เรื่อยๆอ่ะ อันนี้ก็ดีนะ คือเมื่อเราเข้า turn จะฟื้นเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ให้เลย ทำให้เราตัดตัว heal ออกจากทีมได้ เออ ใส่ตัว damage เยอะๆ จะได้จบด่านไวๆ อะไรอย่างนี้นะ skill บอสนะครับ ผมสรุปให้เลยนะจากที่ผมเล่นมาเนี่ยบอสมันจะเด้งเกจตาม turn ของเราครับ เพราะงั้นตัว support ที่ใส่ rune extra turn เนี่ยเป็นอันตรายมากๆครับ เพราะตัว support มันทำ damage ให้ทีมไม่ได้อะเนาะ buff แล้วก็จบ ถ้ามัน extra turn มาก็ไร้ค่า พอเรา extra turn บอสได้ turn เยอะขึ้นครับ อันเนี้ยจะเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ แล้วก็บอสไม่สามารถลดเกจได้ พวกคาวเกิลแสงเอ่ยพวกตัวอะไรที่มันลดเกจได้อะไอความสามารถลดเกจตรงนี้ก็จะไม่ส่งผลกับบอสนะครับ ตรงนี้ก็ต้องพิจารณา แล้วก็การเร่งเกจการ buff speed เนี่ย ผมมองว่าไม่ได้ช่วยอะไรมากเลย เพราะว่าบอสมันได้ turn จาก turn ของเราอะเนาะ จุดสังเกตต่อไปครับ คือบอสเนี่ยเมื่อมี debuff เยอะครับ มันจะโหดมากเมื่อเข้า turn เมื่อถึง turn บอสนะ เอฟเฟกต์ลดพลังทั้งหมดจะถูกปลดออกและบอสจะได้รับการฟื้นฟูเลือดตามสัดส่วนของจำนวนเอฟเฟกต์ลดพลังที่ลดปลดออกไป และก็ debuff มันล้างไปเนี่ย มันจะมาสร้างความเสียหายต่อเนื่องให้กับเราครับ เท่ากับจำนวนเอฟเฟกต์ที่ถูกปลดออก แล้วก็อันนี้ครับ ทุกครั้งที่โจมตีใน turn ของตน ปริมาณความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆ stack ได้ถึง สองร้อย อันนี้จะเป็นปัญหาหลักเลย คือถ้าเกิดเรายืนเกมนานๆเนี่ยบอสก็จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆจาก passive ตัวนี้ครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ skill ลูกน้องตัวแรกนะฮะด้านซ้ายโจมตีศัตรูทุกตัวเพื่อปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังออก คือเราทำ buff อะแล้วถ้าเกิดแม่งเข้า turn ก็คือล้าง buff เราทุกตัว ส่วนด้านขวาฮะโจมตีศัตรูเป้าหมายแล้วปลดเอฟเฟกต์ลดพลังของบอสออกหนึ่งอัน ก็เอฟเฟกต์ลดพลังที่สำคัญก็คือเกราะแตกเนาะถ้าเราทำเกราะแตกบอสได้ไอเสาขวาเนี่ยไม่ใช่เสามันเป็นมอนลูกน้องนะลูกน้องด้านขวามันก็จะปลดออกอ่ะตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดีเออแต่ไม่น่าระวังเท่าด้านซ้ายนะเออลบ buff เราหมดเลย ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานะครับมันทำให้ทีมที่แบบ damage น้อยๆ มีตัว sup เยอะๆ อยู่ยากเนาะเพราะว่า buff ของบอสเนี่ยมันเน้นให้เราต้องรีบเก็บบอสไวๆ เพราะถ้าเกิดเรายืนนานๆ มี damage แค่ตัวเดียว หรือว่า damage น้อยอะไรเงี้ยค่อยๆตอดไปทำแบบนั้นมันยากเพราะว่าบอสมันมี skill heal ขึ้นมาได้ แล้วมันก็ตีเราแรงขึ้นเรื่อยๆ พอถึงจุดเนี้ยทีมที่ดีที่สุดนะครับที่ผมแนะนำก็คือจะเป็นทีมอัด damage หนัก เพราะยิ่งยืนนานๆ เราก็จะยิ่งเสียเปรียบอย่างที่บอกไปบอสจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็จะตายที่สุดไม่ว่าจะถึกขนาดไหน หรือว่าหาก rune เราแน่นมากๆบอสเอาเราไม่ตายเรา heal ขึ้นได้เรื่อยๆ แต่เราจบบอสไม่ได้ก็จะกลายเป็นวน loop นะครับ infinity ไม่มีทางชนะบอส อารมณ์เหมือนคุณตีพีชน้ำ มาถึงทีมกันดีกว่า ทีมนี้จะเป็นทีมที่ผมแนะนำนะ ถ้ามีก็คือจัดตามได้เลย ผมว่าผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบูมจักรแล้วก็มีตัว buff ปีกอย่างฟลาน แต่ทีมนี้เนี่ยมีข้อควรระวังนิดนึงนะนะ อันนี้ผมไม่ได้ทำเพื่อจะแบบลด rune ให้เท่ากับมือใหม่นะ อันนี้ผมปรับมาเพื่อให้เล่นกับดันนี้ได้เท่านั้นเลยอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าผมเล่นแบบปกตินะฮะใส่ speed ปุ๊บอ่ะ speed จะเป็นแบบว่าเท่านี้เราจากไฟ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะ ถ้าเกิดว่าฟลานที่ speed สูงเกินไปจะเป็นยังไงอ่ะลองดูปุ๊บอ่ะฟลาน buff สังเกตให้ดีนะฮะปับ คุณเห็นอะไรไหมฮะมอนลูกน้องด้านซ้ายนะครับเอาลบ buff เราหมดเลย คือถ้าเกิดว่า rune คุณถึง damage พอ ก็เล่นๆไปเลยครับ มันก็จบได้ แต่อันนี้ผมพูดถึงในเชิงที่แบบว่า maximize เชิงที่แบบว่าผู้เล่นใหม่อาจจะยัง rune ไม่แน่น อาจจะ damage ไม่ถึง แล้วการที่ buff ดาบหายไปแบบนี้เนี่ย ส่งผลเยอะมาก วิธีแก้มีสองอย่าง ไปปรับ rune ตัว damage ให้สูงเท่ากับตัว buff เออ มันจะได้ไม่โดนแทรก turn แต่อีกวิธีหนึ่งที่ผมนำเสนอก็คือการลด speed ของฟลาลงมาครับ ให้เท่ากับตัว damage จะง่ายกว่า เพราะอะไรถึงง่ายกว่า เพราะมันลด rune ยังไงล่ะ ลด rune ย่อมง่ายกว่าเพิ่ม rune อยู่แล้ว อันนี้น่าจะเข้าใจกันดี อ่ะลองดู ปึ๊บ อ่ะมอนได้ออกก่อนนะครับแล้วเราก็ buff เพียงเท่านี้ครับเราก็จะมี buff ดาบให้ใช้ตลอดเวลา นะ ชึบ ปรับผับแล้วก็เกาะแตกชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเมื่อใช้จักรไฟ อ่าเอาจริงๆแล้วมันมีทีมที่ใช้จักรตัวอื่นเหมือนกันที่ไม่ใช่จักรไฟแต่ผมลองเล่นแล้วโอกาสเกาะแตกมันน้อยนะครับแล้วถ้าเกิดมันไม่เกาะแตกตั้งแต่ดอกแรกอะ damage จะตกลงทันที อ่าอันนี้ก็จะเป็นปัญหาของฟาแล้วนะดูสิเพราะว่า buff เนี่ยอยู่แค่ turn เดียวโดนลบ buff ก็จบแล้วแต่ไม่เป็นไรครับมันก็พอจบได้เนาะ ชึบ ประมาณนี้สำหรับทีมฟลาน สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับ อันนี้จะเป็นทีมฟลานแล้วก็ตัว damage ทั้งหมดสามตัวเลยสามารถเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้นะเออแต่ทีนี้เนี่ยอ่ะลองเปลี่ยนจากไฟเป็นจากแสงนะครับอันนี้เคยลองแล้วนะครับแต่ damage เบากว่าไม่มี lead ไม่ใช่ประเด็นไม่มี lead ประเด็นสำคัญคือเกาะมันไม่แตกเว้ยไม่มีจักรไฟแล้วโอกาสเกาะแตกต่ำมากหลายๆคนน่าจะเห็นด้วยกับผมนะว่าจักรไฟเนี่ยมันเกาะแตกดีสุดในเกมและไม่เคยผิดหวังกับจักรไฟเลย เออเพราะงั้นถึง damage ตกลงหน่อยแต่ได้เกาะแตกชัวร์ผมเชียร์ทีมนี้มากกว่าทีมต่อไปที่จะแนะนำจะเป็นทีมสามอินุมันดีมากๆเลยอินุมืดอินุน้ำแล้วก็อินุไฟแล้วก็แวมไฟครับทีมนี้ก็คือปล่อยบอท auto ได้เลยนะคือ ก็คือไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยค่อยๆตอดไปเรื่อยๆคือบอสมันไม่ได้มีความสามารถที่แบบว่าแกล้งเราอะ แบบเออเรายังหมาหมู่ได้ปกติ damage ก็ไม่ได้ตกลงจากการหมาหมู่เพราะงั้นทีมนี้ก็เลยเล่นได้นะฮะเนี่ยแป๊บๆนะบอสเลือดเหลือต่ำกว่าครึ่งนึงแล้วตีลูกน้องไปแล้วถ้าอินุไฟมันข่วนตลอดเวลาก็จะแรงขึ้นกว่านี้อีก อ่ายังจบไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า damage แรงกว่านี้ก็คงจะจบได้แหละเนาะเออแต่อันนี้คือยกตัวอย่าง rune ที่แบบอาจจะยังไม่แรงมากนะปึ๊บ อ่าแต่มีสามตัวนี้เนี่ย easy เลยนะอ่าดูทรงอันนี้กดกดมือแต่กด auto ก็ผ่านแน่นอนนะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นไม่ค่อยได้หรอกมันคุ้มของมันอยู่แล้วครับไปใส่ตัวอื่นก็คือเราจะเกาะแตกยากขึ้นเพราะตระกูลอีนูเนี่ยมันเกาะแตก skill หนึ่งทุกตัวเลยมันก็เลยโอกาสเกาะแตกสูงขึ้นนะครับตัวเดียวที่เปลี่ยนได้ผมมองว่าเป็นแวมไฟนะเพราะแวมไฟเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ที่แบบมี damage skill หนึ่งแรงๆเล่นเกตเนี่ยก็ช่วยให้เราน็อกรอบได้แต่ก็ไม่เยอะมากเพราะบอสก็ได้ turn จากการที่เราเข้า turn อยู่ดีอ่ะลองใช้เป็นอีฟิกน้ำ ปึ๊บ มี lead ด้วย ก็อาจจะทำให้จบได้ อ่าแต่ลูกน้องก็คืออ้าวต้องต้องตีตีบอส <laughs> โอเคไปตีลูกน้องเฉยเลยอ่ะ อ่อนให้อ่อนให้นะฮะ ทีมนี้ได้ได้โอเคมาก นะ ก็แนะนำเป็นอีกทีมที่ใช้ดีหาง่ายหมดเลยนะครับบางคนอาจจะยังไม่ทำอีนุน้ำเนาะ ลองเปลี่ยนเป็นแวมไฟอ่ะแวมไฟถ้าปั้นก็เล่นได้นะทีมนี้หรือว่าจะเป็นตัวแบบฟรานแบบอะไรเงี้ยลองเปลี่ยนเปลี่ยนดูแล้วลองเล่นดูนะว่าผ่านหรือเปล่าแต่ก็จะแบบจบยากกว่าทีมที่ damage หมดเลยเออเพราะดันนี้เนี่ยถ้าเราเอาเขาตายช้าเราจะเล่นยากซะเองนะครับเพราะงั้นตัว damage ก็จะสำคัญที่สุดอีกทีมหนึ่งที่จะมาแนะนำนะครับก็คือการแก้ปัญหาฟรานครับที่ผมได้ยกตัวอย่างไปนะว่าถ้าเกิดว่าทีมนี้เนี่ยเรา speed ตัว support กับตัว damage ไม่ sync กันแล้วลูกน้องได้แทรก turn เนี่ยชิบหายก็คือมันจะเอา buff ดาบออกตัวละครตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยมันแก้ปัญหานี้ได้หมดจดเลยนะครับนั่นก็คือ คีตะเทพีธาตุไฟครับตัวนี้ก็คือกด ulti แล้วพอมอนเราเข้า turn จะได้ buff ดาบตอนนั้นเออมันทำให้มอนที่ลบ buff เนี่ยทำอะไรตัวนี้ไม่ได้ครับเราจะได้ buff ดาบแน่นอนเท่านั้นยังไม่พอมันยัง heal ให้ด้วยนะคือจบตัวเดียวจบเลยนะครับดีมากส่วนอีกสามตัวเนี่ยก็เป็นตัว damage ได้เลยอ่ะยกตัวอย่างให้ดูนะครับหอมหอมแล้วก็หอม นะครับหอมน้ำผมเพิ่งทำมาแต่เลยยังไม่ได้ปลุกเอาไว้ขั้นสองนะครับลองเล่นให้ดูนะ เออ rune ประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บ อ่ะก็เป็น rune สาย damage เนาะอันนี้เป็น support ให้เร็วที่สุดในทีมอ่ะลองดูกันนะครับ เปิดมาเดี๋ยวเอ่อ โอเคมันใช้ skill ulti ไปถือว่าโชคดีนะครับ <laughs> ผมกดเอ่อผมกด auto ไปอ่ะขอดูคูณหนึ่งดู damage กันนะครับปึ๊บ หกหมื่นสี่ อ่ะธาตุน้ำดูนะครับ ห้าหมื่นสอง แล้วก็ธาตุแสง สี่หมื่นแปด นะครับ อ่ะแล้วลองดูพิจารณาดูต่อจากนี้นะ คือเราโดนลบ buff ไปแล้วนะก็จะไม่มี buff ดาบอ่ะแต่ธาตุไฟเหมือนจะไม่ติดอ่านี่ครับ buff คีตาเทพียังมีอยู่ นะครับเท่ากับว่าผม ได้ buff ดาบทุกครั้งที่เข้า turn เลยอันนี้เป็น turn ที่สองที่ได้เข้าแล้วนะปุ๊บอ่ะแต่ก็จะเบาหน่อยไม่มีเกาะแตกใช่ไหมมันเน้นจาก skill นี้ตัวอย่างเดียวเลย ส่วนหอมนะครับไม่จำเป็นต้องกด ulti นะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ลูกน้องด้านซ้ายมันจะลบ buff เราอยู่ดีเพราะงั้นกด skill หนึ่งไปได้เลยครับชึบ อ่าแล้วก็หอมแสงก็ได้ buff ดาบเหมือนกันนะเห็นไหมคือได้ buff ดาบวนสองรอบอืมก่อนที่คีตะจะเข้า turn ก็จบแล้วนะเอ๊ะแต่มอนมัน <laughs> มอนมันลบดาบดาบผมไม่ได้ฮะปกติมันจะลบได้ตลอดนะรอบนี้ดูสิลบไม่ได้ถือว่าเราดวงดีอ่ะ อันนี้ใช้ skill ไหนก็ได้นะฮะเพราะว่าบอสจะตายแล้วใช้ skill ไหนก็เหมือนกันแต่ถ้าสมมุติว่าเกมมันยาวกว่านี้ก็ใช้ skill หนึ่งดีกว่าเนาะจะได้วน skill สองมันจะดีกว่านะครับ อืมแต่พูดก็พูดไปเหอะยังไงเดี๋ยวบอสก็จะตายละ ชึบ โอเค เราก็เกือบตายเหมือนกันอ่ะ skill ulti มาแล้วครับใช้ไปเลย ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมมันถึงวนวนทันนะเรามีบรรณาการอยู่บรรณาการเวลา cooldown skill สูงสุดของพรรคพวกทุกตัวจะลดลงหนึ่ง turn นะครับเฉพาะอีเวนต์นี้เท่านั้น นะถ้าเกิดใครมีเนี่ยเออเนี่ยมันก็จะวน turn ได้เนี่ยดูสิได้ใช้ละ ปุ๊บอ่าแต่ไม่มี buff ดาบเนาะ นะ ดีมากๆเลยนะทีมนี้ ก็ ถ้าใครไม่มีอะไรทำนะครับหรือว่าปั้นไว้ก็ลองเล่นดูครับเป็นทีมที่สนุกมากๆเลย เออแล้วก็เมื่อกี้ผมนึกขึ้นได้ cooldown มันไวใช่ไหมถ้าเกิดว่า เราเปลี่ยนตัวที่ damage น้อยที่สุดก็คือหอมแสงเนาะเปลี่ยนเป็นกวินลมครับชึบอ่ะ เราก็จะ ได้ ulti สองทีเลยในขณะที่เรายังมี buff ดาบอยู่อ่าลองคิดภาพตามผมนะไม่แน่ใจว่าจะแรงขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าหอมแสงมันหายไปไงในตำแหน่งนี้แต่ว่าถ้าเกิดมีหอมแสงอ่ะจะได้ ignore defense สามครั้งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกวินลมจะได้ ignore defense สี่ครั้งก็คือตัวนี้สองตัวนี้สอง มันน่าจะแรงกว่าอันนี้เดาตรวจสอบสมมติฐานกันดีกว่าว่ามันจริงหรือเปล่าแต่ก็ต้องปรับ rune นิดนึงนะ speed ตัวที่ช้าที่สุดของผมคือหนึ่งร้อยสามบวกหนึ่งร้อยต้องทำให้ได้ speed สักเก้าสิบห้ากำลังดี อืมทำได้เก้าสิบสี่แล้วครับอ่ะลองดูครับ เปิดมาคีตา ulti ชึบ ulti ไปเลย หกหมื่นสี่ หอม ห้าหมื่นหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้กวินลมนะครับ ulti ไปฟึบ ตึง ตึง บอส ไวๆเลย ชึบโตกลับได้ด้วยอ่า แล้วก็หอมนะครับได้ buff ดาบ ปราบหกหมื่นห้า หอมน้ำก็ได้ ulti อีกรอบปึ๊บเกือบตายนะยังไม่ตายสำหรับบอสนะครับ ulti ไปสี่ที เออ โหดมากเลย โอเคเออก็ประมาณนี้นะเป็นไอเดีย ก็ทีมนี้อาจจะทำง่ายกว่าด้วยนะเพราะว่าเรามีตัว damage แค่สองตัวเท่านั้นกวินลมก็คือทำ rune ตามมีตามเกิดได้เลยก็คงจะ ทำ rune ง่ายกว่าขณะที่ damage สูงกว่าทีมแรก อืม อืมตามนี้นะครับ ลองดูนะ สาม ทีมที่ผมได้แชร์ไว้ ก็ลองปรับปรับดูหลักๆแล้วก็คือจะเป็น role support หนึ่ง กับ role damage สาม หรือว่า role damage สี่ เลยนะ แล้วก็ทีมสุดท้ายที่จะเป็นแบบคีตะกวินลม ทะลุ def สอง ตัว ผ่านหมดทุกทีมพิจารณาใช้กันดูนะครับ จะบอกว่าง่ายก็ง่ายนะครับ มีคนที่เล่นจบด้วยตัวเดียวก็เห็นมีนะครับ ในกลุ่มมีมาแชร์กัน เออ แต่ส่วนตัวผมก็เห็นว่ามันถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ก็อาจจะยากอยู่นะ เพราะว่ามันต้องการตัว damage ใช่ไหมแล้วมือใหม่เนี่ย rune damage อาจจะทำยากนิดนึง เออ ก็ต้องลองลองเล่นดู ก็เลยแนะนำมาเป็น สาม ทีม คือตัวมันเทพด้วย ถ้าเกิดไปใช้ตัวอื่นๆนะ ก็อาจจะจบได้แหละ แต่ rune จะต้องแน่นนิดนึง ขณะที่ตัวที่ผมแนะนำพวกนี้เนี่ย เออ rune มาตรฐานมันก็ damage สูงแล้วจบได้นะครับ โอเคประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะสวัสดีก็ขอลากันไปแล้วนะครับ ติดตามต่อได้ใน kitting จี แซด Channel